ฮุนเซนฉุนจัดค่ะ สั่งจับขังออกญา Lean หลังเป็นต้นเหตุทำให้โลกรู้เฉินจื้อซ่อนอยู่เขมร กลายเป็นข่าวดังสะเทือนวงการอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ เมื่อทางการกัมพูชาตัดสินใจเด็ดขาดในการส่งตัวเฉินจื้อนักธุรกิจหนุ่มวัย สามสิบแปด ปี ผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท Prince Group ยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์และการเงินในกัมพูชากลับสู่มาตุภูมิอย่างสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ภายหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรได้เปิดโปงว่า อาณาจักรธุรกิจของเขาคือฉากหน้าของเครือข่ายต้มตุ๋นคริปโตเคอเรนซีและการฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา ภายใต้ความร่วมมือทวิภาคีระหว่างจีนและกัมพูชา โดยเฉินจื้อพร้อมด้วยสมุนคนสนิทอย่างซูจีเหลียงและเซาจีฮุย ถูกควบคุมตัวและเนรเทศทันที หลังจากที่รัฐบาลกัมพูชาได้ออกพระกฤษฎีกา เพิกถอนสัญชาติของเฉินจื้อไปเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดไฟเขียวให้ทางการจีนเข้ามาจัดการกับพลเมืองของตนเองที่ใช้ต่างแดนเป็นฐานบัญชาการ โดยก่อนหน้านี้ Prince Group พยายามสร้างภาพลักษณ์เป็นองค์กรธุรกิจชั้นนำที่ลงทุนในธุรกิจโรงแรมและการเงินในกัมพูชามาตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด แต่ในสายตาของหน่วยงานสืบสวนระดับโลกอย่างกระบวนการคลังสหรัฐ นี่คือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่พัวพันกับการค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงานและหลอกลวงนักลงทุนทั่วโลก เมื่อเฉินจื้อกลับถึงแผ่นดินจีน สิ่งที่รอเขาอยู่คือกฎหมายอาญาที่เข้มงวดที่สุดในโลก แม้ว่าการกระทำความผิดจะเกิดขึ้นนอกประเทศ แต่กฎหมายจีนให้อำนาจในการดำเนินคดีกับพลเมืองที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงในต่างแดน โดยเฉพาะคดีที่สร้างความเสียหายระดับมหภาค เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินและก็การค้าจุดๆๆค่ะโดยประเด็นสำคัญของการจับกุมครั้งนี้นะคะ ก็คือเม็ดเงินมหาศาลที่เป็นทั้งทรัพย์สินและธุรกิจของเฉินจื้อ โดยภายหลังจากเฉินจื้อถูกจับกุม ธนาคาร Prince Group ในกัมพูชาถูกระงับการทำงาน ประชาชนเบิกถอนเงินไม่ได้ ยังคงเป็นข้อสงสัยจนถึงณปัจจุบันว่ารัฐบาลกัมพูชาจะชดใช้ให้ประชาชนอย่างไรค่ะไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เหตุจูงใจในการส่งตัวเฉินจื้อให้กับจีนยังมีข้อสงสัยมากมายเกิดขึ้น ว่าออกญาเฉินจื้อผู้ยิ่งใหญ่แห่งกัมพูชาทำไมถึงเกมได้ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ภายในโลกโซเชียลปรากฏโพสต์ของออกญาเขมรท่านหนึ่ง ที่ได้โพสต์ภาพคู่กับเฉินจื้อ เจ้าพ่อจีนเทาดำของกัมพูชาซึ่งสืบทราบว่าโพสต์นี้ได้ลงเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นต้นตอทำให้เฉินจื้อถูกระบุตัวว่าอยู่ที่ไหนในกัมพูชา โดยเพจกรุงเทพวันนี้ค่ะได้โพสต์ระบุข้อความบอกว่าออกญาLean เอพริลกินินคือคนที่โพสต์รูปคู่กับเฉินจื้อลงโซเชียลหลังไปเยี่ยมที่บ้านในกลางเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด จนเป็นเบาะแสให้จีนกดดันฮุนเซนให้จับเฉินจื้อทำให้ฮุนเซนโกรธอย่างหนักเรียกไปตบสามครั้งแล้วก็จับไปขังคุกและก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าออกญาLean จะลบรูปไปแล้วลบโพสต์ไปแล้วแต่ลบอดีตไม่ได้เพราะว่าชาวเน็ตแคปทันนะคะทำให้ล่าสุดก็โดนฮุนเซนจับขังไปเรียบร้อยข้อหาทำให้แหล่งเงินเส้นใหญ่ของฮุนเซนต้องหายวับไปกับตาแล้วก็บอกแล้วนะคะว่าประเทศนี้เนี่ยอยากอยู่ต้องหูหนวกตาบอดไม่รู้ไม่เห็นพูดไม่ได้เพราะว่าคนที่อยากพูดพูดได้ต้องไปอยู่ในคุกแบบออกญาLean ค่ะ